วิเคราะห์โฆษณาไทยประกันชีวิต เนื้อเรื่องกล่าวถึงงานศพของชายคนหนึ่ง และได้เปิดคลิปที่อัดไว้ให้ญาติดู คลิปกล่าวถึงคนสำคัญในชีวิต พ่อแม่พี่เพื่อนและสุนัข และคนในคลิปได้พูดให้ให้คิดว่าใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ถ้ามันหนักก็ปล่อยวาง ทำตัวสบายบ้าง และขอโทษพ่อแม่ที่ทำตามสัญญาไม่ได้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และเวลาต่อมาก็ได้บอกพ่อกับแม่ว่าตัวเองเป็นเกย์และป่วยเป็นโรคมะเร็ง และก็ได้จากไปแบบไม่มีวันหวนคืน รูปแบบการนำเสนอ นำเสนอผ่านบทสนทนาและภาพเคลื่อนไหว บริษัทของไทยประกันชีวิตได้วางรูปแบบที่เข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง ในช่วงแรกจะตั้งคำถามทำให้ผู้ดูคิดและเข้าถึง ภาษา นำเสนอสองภาษาคือ การพูดวจนภาษาและท่าทางอวัจนภาษา ใช้เสียงดนตรีและประโยคคำพูดเพื่อสื่อถึงอารมณ์ แนวคิด โฆษณาที่โฆษณานี้สื่อถึงให้ปล่อยวางถ้าหนักเกินไปและให้คิดว่ามีชีวิตอยู่ต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า แนวคิดที่แฝงอยู่ คือชีวิตไม่แน่นอนทำวันนี้ให้ดีที่สุด